เรื่องราวมาเริ่มจากตอนที่พบก้อนหินรูปปั้นประหลาดมันทำให้ผมรู้ว่าจริงๆเขาก็คือโมอาย กับทรงพลังเก๋มากมายที่ไม่ใช่เด็กน้อยมอกาเป็นโมอาย โมอาย เขานั้นชอบเป็นชายชาตรีเพราะว่าเขาหน้าหล่อเกิน ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ยังเกเร เหมือนเดิม โมอายนั้นเขาเป็นเกย์นะ จงระวังหลังไว้ให้ดี เวลาอาบน้ำกับเขา ก็อย่าทำสบู่ตกแหละไม่งั้น ไม่งั้น โดนตอก โดนตอก โดนโดนตอก